สวัสดีครับผม อยู่กับช่องพ่อน้องมิกเนาะครับผม พาชมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับผม พ่อน้องมิกพาชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะครับ เป็นจั่งซี้ละช่องครับผม พาชมข้าวเขียวๆ ครับผม เบิ่งฮวงข้าวครับ โอ้ย ตาสะออนเนาะครับเนาะ ข้าวงามๆ ครับผม กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ข้าวสวยๆ ข้าวงามๆ หอมนะครับนี่ หอมกลิ่นข้าวนะครับ หอมกลิ่นดอกข้าว ยามมื้อแลงสิหอมหอมครับผม ถ้าผู้ใดจำได้นะครับผม ยุค 90 นะครับ คนยุค 90 นี่สิฮู้จักดีนะครับผม การทำไร่ทำนา มันเป็นจั่งใด มันเมื่อยส่ำใด สมัยก่อนเนาะครับผม กับสมัยซุมื้อนี้มันบ่คือกันเนาะครับ สมัยก่อนเนี่ย โอ้ย เฮาก็ใช้ควายเนาะครับ ไถนา ดำนา ถอนกล้า เฮ็ดเองเบิดเนาะครับผม ลงแขกกันเนาะครับผม ทุกมื้อนี้บ่มีแล้วครับผม ทุกมื้อนี้มีแต่ประมาณว่ามื้อหนึ่งดำนาแล้วนะครับผม <laughs> มื้อหนึ่งดำนาแล้วแนวใดแม่นบ่ ก็คือรถไถแล้วนะครับเนาะ ไถแล้วหว่านมื้อเดียวเลยครับผม นาทุ่งใหญ่ปานใดก็มื้อเดียวนะครับผม ไถแล้วก็หว่าน หว่านแล้วก็รถปั่นนะครับ ใช้คนก็บ่ได้หว่านครับ ใช้เครื่องนะครับซุมื้อนี้ ใช้เครื่องหว่านนะครับผม ใช้เครื่องพ่นข้าวปุ๊บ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  คราวเดียวนะครับผม รถก็ปั่นบาดนี้ครับ รถปั่นนำก้นบาดนี้ โอ้ย จะแม่นสำบายคักเนาะครับผม แต่ว่าผมคิดฮอดสมัยก่อนเนาะครับ สมัยโบราณ ผมก็เลยใช้แบบใช้รถไถนาเดินตามเด้อครับนี่ รถอีแต๊กบ้านเฮานะครับผม ถ้าคนอีสานบ้านเฮาก็รถอีแต๊กกันนะ รถไถนาเดินตามก็ได้ ใช้รถอีแต๊กไถ คาด แล้วก็ดำเอานะครับผม เฮาก็ใช้แบบโบราณจักหน่อยอยู่ครับผม ดำเองบ่ได้ครับนี่ ดำบ่หลายครับผม นา 3-4 ไร่ดำพอกินเนาะครับผม เฮ็ดเอาพอส่ำนี้นะครับ เฮ็ดหลายกว่านี้ก็บ่ได้นะครับผม ตามที่เบิ่งแล้วลงทุนไปหลายนะครับ ถ้าเฮาจ้างรถลงทุนหลาย พวกหว่านพวกหยังนี่ ผลผลิตเฮามันก็บ่สมเนาะครับผม มันก็ส่ำซื้อข้าวกินคือเก่า สู้แล้วเฮาเฮ็ดน้อยๆ แต่ว่าเฮาเพียรให้มันได้เนาะครับผม มันก็สิประมาณนี้นะครับผม นี่สูงนะครับนี่ข้าวนี่ อยู่ประมาณ ข้าวนี่อยู่ประมาณ 150 เซนครับ ข้าวนี่ ความสูงของข้าวเด้ นี่แหละครับผม ปลายข้าวนี่ 150 เซนเลยเด้ เพราะว่าผมสูง 180 มันอยู่เพียงคอผมนะครับผม ข้าวนี่ก็จะประมาณ 150 เซนนะครับ สิครับผม ชมท่งไฮ่ท่งนาตามภาษาเนาะครับผม พ่อน้องมิกพาชมท่งเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตามช่องพ่อน้องมิกพาชมท่งไฮ่ท่งนานี่เด้อครับเด้อ เพื่อสิได้มีกำลังอกแรงอกแรงใจเฮ็ดหาคลิปเฮ็ดคลิป สิลงทุนเฮ็ดคลิปนะครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ผู้ใดกดติดตามให้ก็ได้ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอให้ทุกคนกดติดตามให้พ่อน้องมิกเด้อครับผม สวัสดีครับ พาชมข้าวซื่อดอก